สวัสดีค่ะ วันนี้พลาพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมโครงการนะคะ นี่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งในโครงการบ้านปลื้มสุขนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว หลังใหญ่เลยทีเดียวค่ะ หลังนี้หรูหราตกแต่งพร้อมอยู่เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มองหาบ้านที่มีสระว่ายน้ำแล้วนะคะ หลังนี้เปิดให้ชมเปิดขายนะคะ รอเจ้าของอยู่เลยค่ะ ราคาสามารถจับต้องได้ เดี๋ยวพลาแผนกล้องไปรอบๆบ้านนะคะ นี่สามารถจอดรถได้ทั้งหมด สาม คันเลยค่ะสำหรับ บ้านครอบครัวใหญ่ที่มีรถเยอะๆนะคะ เดี๋ยวพลาพาชมรอบๆบ้านกัน บ้านหลังนี้นะคะ ถูกจัดสวนไว้อย่างสวยงามเลย ดูพื้นที่รอบๆบ้าน ร่มรื่นเชียวค่ะ ที่พลาเดินรอบๆบ้านนี่ลมพัดตลอดนะคะ ลมเย็นสบาย หลังบ้านก็มีกระปูกระเบื้องลานสล้างออกมาละอ่า เดี๋ยวพลาวนมา ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ โอ้โห มีพื้นที่อ่าให้นั่งเล่นแล้วก็ชมวิวสระว่ายน้ำนะคะสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำโอเคเลยค่ะสระว่ายน้ำขนาดสามคูณหกเมตรนะคะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะอ่าทีนี้มาในบ้านกันบ้างนะคะ ตัวบ้านก็ตกแต่งแบบ เรียบหรูดูแพงเลยนะคะ บ้านหลังนี้เข้ามาก็จึ้งเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะถูกออกแบบไว้อย่างลงตัวเป็นสัดส่วนเลย สีที่ให้ก็เป็นสีแบบว่าโทน เรียบๆนะคะ แต่ว่าดูดีมากนะคะ ทุกอย่างใช้ได้จริง ใช้วัสดุอย่างดีเลยนะคะ ในการตกแต่งแข็งแรงทนทาน การให้สีก็เป็นโทนอบอุ่นนะคะอืม จัด prop กันมาเต็มแล้วนะคะ คุ้มมากๆเลยสำหรับคนที่เพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะคะ แต่อยากได้บ้านใหม่ อยากย้ายเข้ามาอยู่เลย หลังนี้ก็หิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เช่นกันนะคะ นี่มีมุมทำงานด้วยอ่าที่สำคัญมีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะ สะดวกสบายสำหรับใครที่ไม่อยากขึ้นบันไดชั้นสองนะคะ ห้องเนี้ย ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ จัดไว้แล้ว เปิดประตูออกไปได้นะคะ ตรงเนี้ยเป็นสวนเลยเห็นสวนสวยๆ ห้องใหญ่นะคะ มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตรงนี้มีห้องน้ำในตัวเลยตรงเนี้ยลงตัวมากๆเลยค่ะ ไซส์นี้เป็นไซส์ M plus ไม่ต้องเดินออกมาเข้าห้องน้ำด้านนอกนะคะ แยกกับห้องน้ำแขกไปเลยค่ะ โถงตรงนี้ก็กว้างค่ะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของด้วยนิดนึง อ่า เป็นซ่อน พวกมิเตอร์ไฟฟ้าไว้นะคะ เดี๋ยวทีนี้ <laughs> พลาแผ่นกล้องไปรอบๆ ระบบแอร์ ก็ฝังฝ้าเรียบร้อยค่ะ นี่ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะคะ โอ้โห Family Room ใหญ่เชียวค่ะ Family Room ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพลาแผ่นกล้องไปข้างหน้าตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านที่นี่เขาออกแบบดีเนาะ ให้มีระเบียง ให้แสงเข้า ให้เปิดประตูออกไปได้ ประตูก็แข็งแรงค่ะ เก็บเสียงตัดแสง อ่าพลาพาเดินออกมาข้างนอกแล้วนะ มาดู โอ้โห ข้างนอกนี่มีที่นั่งด้วยนะ มีสวนลอยฟ้า สวนอยู่บนชั้นสองนะคะ สวนนี้เปิดออกมา จากในตัวบ้านได้สองทางเลย เดี๋ยวพลาพาเปิดอีกทางหนึ่งนะคะ ตรงนี้เปิดออกมาจาก Family Room ค่ะ นี่ เดี๋ยวย้อนกลับเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเนาะ นี่ อันนี้เป็นห้องนอน Master Bedroom ใหญ่เชียว เตียงก็แลจะนอนสบายเนาะดูละ <laughs> ตู้เสื้อผ้านี่ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับสาวๆเสื้อผ้าเยอะๆ โดยเฉพาะพอลล่าเอง ชอบมากๆเลยถูกใจตู้เสื้อผ้า ไปซื้อบ้านก็อยากได้ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ อืมเดินออกมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องอื่นกันบ้าง ห้องนี้นะคะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง ตกแต่งไว้แล้วเหมือนกัน โทนสีอบอุ่น มันลงตัวเลย ลงตัวเลยนะคะ ห้องนี้นี่เห็นสระว่ายน้ำด้วย อือหือน่าอยู่เชียวมองไปตรงไหนก็สวยไปหมดเลยเนาะ มีห้องน้ำในตัวจ้า เปิดไปเลยค่ะ นี่ชื่อ ห้องน้ำจริงๆแล้วเปิดได้สองฝั่งนะคะ เปิดจากด้านนอก แล้วก็เปิดจากในห้องนอนได้ เดี๋ยวพลาพาไปดูห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้เป็นไฮไลท์สุดๆ เพราะว่ามีประตูกระจกที่เปิดออกไปที่ระเบียงด้านนอกได้ เราก็เปิดออกไปนั่งเล่นรับลมสบายๆ ห้องนี้ก็ตกแต่งสวยเช่นกัน ไม่แพ้กันเลยสักห้องเดียวนี่ชอบ จุดนี้เลยค่ะ จุดไฮไลท์ เพื่อนออกมานั่งดูสวนเดินเล่น ชมวิว เปิดออกมาได้แบบนี้ชอบเนาะ สวยใช่ ไม่ได้อยู่แต่ในบ้านพื้นที่สี่เหลี่ยมอย่างเดียวเนาะ เรายังต้องการต้นไม้ โอ้ ถือได้ว่าลงตัวมากๆเลยค่ะ ชึบ อืม พลาพาดูครบทุก มุมแล้วนะคะ บุญพาดูอย่างละเอียดเลย เพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้บ้านก็สอบถามเพิ่มเติม มาที่พอลล่าได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ